เคอร์ฟิว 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 มันคืออะไรอะแล้วนายกจะประกาศเย็นนี้ เฮ้ย มัน มันคืออะไร เคอร์ฟิว มันเกี่ยวอะไรกับห้ามออกนอกบ้าน สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook Podcast Radio ทุกแพลตฟอร์มของเรานะฮะ เรามีใน iOS แล้วนะครับ ไปพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจค้นหากันดู วันนี้นะครับ อยู่กับผมทนายรณรงค์แก้วเพชร จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเคอร์ฟิวหรือคำสั่งห้ามออกนอกเคหสถาน มันคืออะไรวะ ทีนี้ครับ ผมจะพาไปดูที่มาที่ไปของคำว่าเคอร์ฟิวนะครับ เคอร์ฟิวเนี่ยนะครับ เป็นคำแรกเริ่มเลยนะครับ มาจากยุโรปสมัยกลาง เขาหมายถึงว่าบ้านที่มีรูตรงกลางที่เป็นหลุมเอาไว้สำหรับทำอะไรอะไฟที่ผิงไฟ แล้วก็ต่อมาก็มียามเนี่ยมาคอยเคาะบอกว่าได้เวลาดับไฟแล้วเพื่อเข้านอน ต่อมาอังกฤษอังกฤษเนี่ยนะครับ เห็นว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีวิธีการดูแลคนในพื้นที่ค่อนข้างดี ก็เลยเอามาใช้กันแล้วก็เปลี่ยนคำเรียกใหม่จากภาษาฝรั่งเศสเป็นคำว่าเคอร์ฟิวแทน ต่อมาโดยโดยบอกว่าถึงเวลาที่ทุกคนทุกบ้านต้องดับไฟและห้ามออกนอกบ้าน ต่อมานะครับ จึงมีการพัฒนาเป็นคำที่หมายถึงมาตรการห้ามออกนอกเคหสถานในเวลาที่กำหนดนี่แหละครับ มาจากฝรั่งเศสให้ดับไฟตามระยะเวลาจนมาอังกฤษพระ เมื่อในฝรั่งเศสสมัยพระเจ้าวิลเลียมแห่งฝรั่งเศส แล้วก็ต่อมาก็เป็นที่อังกฤษ อังกฤษก็เอามาใช้แล้วก็กลายเป็นที่มาที่ไปนะครับ ทีนี้ครับ พระราชบัญญัติพรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ในมาตราที่เก้าเนี่ยนะครับ ที่นายกรัฐมนตรีประกาศใช้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มาตราที่เก้าเนี่ยนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ คือในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้ยุติลงได้โดยเร็ว หรือป้องกันมิให้เกิดเหตุร้าย ให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจออกข้อกำหนดดังต่อไปนี้ อนุที่หนึ่งครับ ห้ามมิให้บุคคลใดออกนอกเคหสถาน ภายในระยะเวลาที่กำหนด เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน หรือเป็นบุคคลซึ่งได้รับการยกเว้น เห็นไหมครับ ห้ามออกนอกบ้านตามเวลาที่เขากำหนด ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกสองปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ไม่ไม่ไม่อยากคุยถึงประเด็นอื่นแล้วนะ เอาแค่เคอร์ฟิวคืออะไร นี่คือความหมายของคำว่าเคอร์ฟิวทีนี้ครับ มาตรการเคอร์ฟิวเนี่ยนะครับ เป็นครั้งแรกที่เอามาใช้ในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า สงครามเชื้อโรค หรือการแก้ไขโรคระบาด โรคติดต่ออันตรายของประเทศไทยครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับ ถ้าไปดูในต่างประเทศนะครับ ประเทศจีนก็มีเคอร์ฟิวเหมือนกัน ห้าม แต่นั่นของจีนนี่คือปิดประเทศเลย ห้ามเข้าออก ของสิงคโปร์ก็เหมือนกัน มีการจำกัดบริเวณเหมือนกัน เกาหลีใต้มีการใช้เทคโนโลยีในการตรวจจับว่าคนติดเชื้อจากที่ไหนที่ไหนไปที่ไหนที่ไหนบ้าง เพื่อจำกัดวงการติดเชื้อ ส่วนของเมืองไทยก็เคอร์ฟิวเนี่ยแหละครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ทีนี้ครับ วันนี้นะครับแอดมินของทนายคู่ใจนำเสนอเรื่องเคอร์ฟิวออกมา เคอร์ฟิวเนี่ยนะครับ รอบนี้เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ายังไงยังไงก็มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนแน่นอน เพราะคำสั่งห้ามออกนอกเคหสถาน เป็นคำสั่งที่จำกัดสิทธิเสรีภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อป้องกันพวกเราจากการรับเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ให้ออกไปพบปะสังสรรค์กัน เชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันสามารถแพร่เชื้อได้ผ่านการพูดคุยผ่านการสัมผัส ผ่านการสังสรรค์ ไอ้ที่ติดกันหนักๆเนี่ยมันก็มาจากการไปสังสรรค์ในผับบาร์หรือไปเชียร์มวยในสถานที่แออัดนั่นแหละครับ เพราะมันสามารถติดต่อทางละอองฝอย ทางการสัมผัสที่คนมีเชื้อมาแตะแตะแตะไว้ หรือผ่านทางอากาศ ที่ทางอเมริกาเขาตรวจสอบทางจีนเขาตรวจสอบมาแล้วก็พบว่าเป็นอย่างนั้น แม้หมอไทยบางคนจะแย้งก็ตาม แต่ก็มีหมอไทยบางคนบอกว่ามันก็เชื่อได้ ทีนี้ครับ มาดูกันต่อครับ ในการประกาศเคอร์ฟิวนั้นครับ ในประเทศไทยมีกฎหมายพิเศษอยู่หลายฉบับ แต่สำหรับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ อยู่ในข่ายพระราชบัญญัติเออขออภัยพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือเรียกสั้นๆว่าพรกฉุกเฉิน ซึ่งพรกฉุกเฉินจะใช้ในกรณีสถานการณ์ฉุกเฉินมีการก่อการร้าย มีการใช้กำลังประทุษร้ายต่อชีวิต ร่างกาย หรือทรัพย์สิน มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำที่มีความรุนแรงกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ความปลอดภัยในชีวิต หรือทรัพย์สินของรัฐ หรือบุคคล และมีความจำเป็นต้องเร่งแก้ไขปัญหานั้นให้ยุติได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที เมื่อประกาศเคอร์ฟิวออกมาแล้วจะมีกำหนดเวลาไว้ชัดเจนว่าห้ามออกจากเคหสถานเวลาใดบ้าง ซึ่งช่วงเวลาที่เคอร์ฟิวเจ้าหน้าที่สามารถตรวจการและกำหนดการทางยุทธวิธีโดยไม่เป็นอันตรายแก่ประชาชน แต่หากพบว่าประชาชนคนไหนขัดขืนโดยไม่มีเหตุผล เหตุจำเป็นหรือหลักฐานแสดงตนชัดเจน จะถือว่ามีเจตนาฝ่าฝืน ซึ่งเจ้าหน้าที่ อาจดำเนินการได้เนื่องจากได้แจ้งให้ทราบ โดยทั่วกันแล้ว ซึ่งวันนี้ช่วงหกโมงเย็น นายกจะประกาศห้ามออกนอกบ้านหลังสี่ทุ่มถึงตีสี่ของทุกวัน จนกว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อจะดีขึ้น คำถามคือถ้าหนูทำโอทีหนูไปทำได้ไหมหนูไปทำได้นะครับแต่ห้ามออกจากโรงงานก่อนตีสี่ เท่านั้นเองครับพ่อค้าขายหมูมาถามว่าเนี่ยผมต้องไปเตรียมเขียงหมูตอนตีสามผมไปได้ไหมอ๋อถ้าพี่ไปพี่อาจจะโดนจับได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีข้อยกเว้นสำหรับคนต้องไปเตรียมสินค้า ถ้าตลาดจะขายต้องไปหลังตีสี่ครับเพราะฉะนั้น วันแรก คืนแรกวันนี้และเช้าวันพรุ่งนี้คือการปรับตัวครั้งใหญ่หลังประกาศเคอร์ฟิวมาตรการห้ามออกจากเคหสถานในยามวิกาลเพื่อลดการพบปะผู้คน แล้วเดี๋ยวดูว่าหลังจากนี้จะมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหรือไม่ผมเชื่อว่าหลังจากเงิน ห้าพัน บาทของรัฐบาลโอนให้ประชาชน อาจเป็นไปได้ที่เราจะเห็นการเคอร์ฟิว ทั้งวันหรือจำกัดเวลาให้มากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ แต่สุดท้ายครับก็ต้องอยู่ที่ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้ ควบคุมผู้อำนวยการศูนย์สบคว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อแต่วันนี้ทนายคู่ใจเอามาฝากว่าเคอร์ฟิวคืออะไรกดติดตาม Subscribe Podcast YouTube Fanpage ของทนายคู่ใจไปด้วยนะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับและสู้นะครับอย่ายอมแพ้โควิดเด็ดขาด